สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาปลูกผักอีตู่พี่น้อง ยายจันจะมาปลูกผักอีตู่จะมาหว่านเม็ดบักเขือบักเขือเปราะบักเขือคืนพี่น้อง ปลูกผักอีตู่ ฝนมันหยุดแล้วพาเข้าหลังบ้าน ซื้อต้นผักอีตู่มาพี่น้อง เสียดายมันพี่น้องเด็ดเอายอดมันไปเฮ็ดกินแล้วก็สิ เอาต้นมันมาปลูกไว้นะคะ ฝนตกหลายพี่น้องบ่ได้เข้ามาจักเทื่อ ฝนหยุดมา 2-3 มื้อแล้ว ขุดดิน อันนี้คือหลังบ้านพี่น้อง ปลูกไว้ใส่ต้มใส่แกง มื้อใดเราบ่ได้ไปตลาดนะพี่น้อง ปลูกง่ายๆพี่น้อง จุ่มมันไว้นี่แหละพี่น้อง เสียดายมัน ฝนตกหลาย กะเพรากะ เริ่มจะได้มาใส่ปุ๋ยใหม่ละพี่น้อง หลายก่ออยู่ได้ละพี่น้องผักอีตู่ ซื้อมาเฮ็ดกินมันมีหากะมาฝังไว้พี่น้อง มาปลูกไว้ ผักกะแยงกะปลูกเลยพี่น้องเก็บมามันมีหาก บ่มีพิธีรีตองหยังยายจัน เสียบลงดินมันก็ขึ้นพี่น้อง ปลูกง่ายๆบ้านๆ ถ้าฝนน้ำฝนบ่มาเหยียบมันมันก็บ่ตายผักกะเพราก็ตายหลายต้น เหลียวแล้วพี่น้อง สิหว่านเม็ดบักเขือไว้ก่อน กะไว้เดี๋ยวมันเกิดถ้าจังค่อยไปปลูกอีก นี่พี่น้อง เม็ดบักเขือมันสุกซื้อมากินแล้ว ในมะเขือเหลืองอ่ะพี่น้อง ยายจันเป็นคนมักปลูก เดี๋ยวมันก็เกิดเองพี่น้อง ป่ากล้วย ป่ากล้วย นี่พี่น้อง เม็ดมะเขือเหลือง เอาโห้ยไปนำหมู่นี้มันก็เกิดได้พี่น้อง เฮ็ดง่ายบ่ยายจันเฮ็ดง่ายๆ แล้วแล้วพี่น้อง เอาดินกลบมันไว้จักหน่อย เดี๋ยวหนูจะคาบไปกินเบิด ไปเอาน้ำมารดแล้ว ปลูกบ่ยากพี่น้อง สวนครัวยายจัน ยังตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้มันตายเบิด จะได้ซื้อมาปลูกใหม่อยู่ เสร็จแล้ว ปลูกผักอีตู่พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งกะเพราหลังบ้าน เห็นบ่คะ กะเพรามันกะ น้ำเหยียบมันหลายพี่น้อง ตายเบิดแล้ว มีแต่ใบชูรสพี่น้อง ต้นชูรสนี่พุ่มบักใหญ่เลย มีตั้งหลายพุ่มเลยพี่น้อง กะเพรามันบ่งาม ฝนตก ยอดผักขามอ่อนก็มี อันนี้ก็ผักชูรส มีหลายพุ่มหลายกอพี่น้อง อันนี้อีตู่ปลูกแต่ก่อน บ่งเล่นงานมันพี่น้อง บ่เคยได้ฉีดยา ปลูกธรรมชาติ อันนี้มะกรูดพี่น้อง อันนี้ลอง ยายจันลอง เขาเอิ้นหยังเกาะ มันจะติดให้บ่น้อ ตอนมะกรูด จะได้เดือนหนึ่งแล้ว อันนี้โหระพา โอ้ย บ่งขึ้นมันพี่น้อง เบิ่งจอมัน สะระแหน่ ถ้าเบิ่งบักพริก เบิ่งบักพริกดูพี่น้อง เนี่ย บักพริกต้นเดียว เหลือต้นเดียว แต่ว่าหมากมันหน่วยมันยาวๆ พี่น้อง บักพริก พี่น้องเห็นหัวปีบ่คะ เบิ่งหัวปี อันนี้ใหญ่ๆ กำลังถอกเลยพี่น้อง หัวปีกำลังถอก อันนี้มะละ มะละขี้นกออกดอกพี่น้อง โอ้ ปี นี่ปีกล้วยพี่น้อง ปีกล้วยตั้งสองสามอันมันตอนนี้ เนี่ย ตัวหนึ่ง สอง กล้วยเครือนี่บ่ได้ตัดพี่น้อง ยังสองเครือ โอ้ พี่น้อง บ่เดี๋ยวเขามาเบิ่ง ต้นนี้คือปีใหญ่แท้พี่น้อง นี่กล้วยอีกเครือหนึ่งพี่น้องบ่ได้ตัด เหลือสองเครือ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งปีกล้วยตัวนี้นี่คือโตใหญ่แท้ เห็นบ่พี่น้อง สูงนะคะ เทียบตึกเลย ใหญ่คักพี่น้อง เครือบักใหญ่แล้วแหล้ว ต้นมันใหญ่พี่น้องอันนี้ มีสาม หัวปีมีสาม กล้วยมีสองเครือ โอ้ย บุกป่าพาพี่น้องมาชมป่าแต่เช้า อันนี้ก็ต้นชูรสอีกกอหนึ่ง กอข่าพี่น้อง กระชาย นี่คือกระชาย หว่านพลับพลึงก็มีพี่น้อง หว่านส้น มีซุอย่างในสวนยายจัน โอ้ย มันยังแฉะอยู่พี่น้อง พาชมสวน อันนี้คือยานางแดงพี่น้อง มันขึ้นเต็มกำแพง ต้นน้อยก็ออกเครือน้อยพี่น้องสวนกล้วย เอาแค่นี้แหละพี่น้อง มื้อหลังจะพามาเบิ่งใหม่นะคะ บ๊ายบาย